สำหรับใครอยากซื้อเสื้อผมสามารถเข้าลิงก์กลุ่มของผมใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมซื้อเสื้อผมกันด้วยนะ
ซื้อเสื้อกูด้วย
เฮ้ย พี่กระชา
What เฮ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม KD Gaming TH เราวันนี้ผมในเกมที่มีชื่อว่า The Mimic นะฮะ ก็ผมเห็นว่ามันจู่ๆมันเด้งขึ้นมาตรงหน้า Up and Coming นะครับ เป็นเกมผีแน่นอน 100% ปกอย่างนี้ ก็ผมเห็นว่าคนเล่น 9,000 คนนะท่านผู้ชม โคตรเยอะ เนี่ย visit ไปแล้ว มีคนดูไปแล้ว1,600,000นะ โอ้โห เพิ่งสร้างได้ไม่นาน เกมแม่งดังเฉย ก็วันนี้ผมจะมาเล่นกับคุณหมังนะฮะ ก็เล่นโดยที่ไม่ได้สมัครใจนะฮะ คนนี้ ก็โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเข้าเกมเลยดีกว่าไปโอ้
พี่บอม
เกมแนวแบบไอเลสที่พี่เล่นกับไอตอนนั้นเลยมัง
ไอเกมแบบแนว ผีใต้แบบท่อน้ำอะนะ
เออ เป๊ะเลย
ตอนนั้นน่ะตอนนั้นมังก็เล่นนะพี่
<coughs> มังอะ <coughs> มังดูสิ มันเหมือนเกมที่เราเล่นกับเลสเลยเห็นปะเชื่อพี่ยัง
เป๊ะเลยแหละ
เป๊ะเลย ไป chapter 1กันดีกว่า ไปท่านผู้ชมเราก็จะเข้าแบบ two player นะครับ two player มังเข้าเลยเข้าเลยนี่เข้าเลย swing chapter 1 chapter ที่1
เผลอๆแมปน่าจะดีอยู่อะ แต่เรื่องความแหลกนี่ไม่อำนวย
กด F เพื่อเปิดไฟฉาย กด Shift เพื่อวิ่ง
เอฟเปิดไฟฟ้าชิปวิ่ง
คำเตือนเกมนี้จะมีแสงและกัมสเก
Oh no.
โอ้โห พี่มังจ๋า
โคตรหลอนเลย โห
กด F เปิดไฟฉายไป
โคตรหลอนเลยพี่บอม
ทำไมอะ
พี่บอมมองไม่เห็นของพี่บอมด้วยบอกเลยต้องเปิดของตัวเอง
กด F
พี่บอมลองเปิดดิ
กด F
พี่บอมเปิดดิ
เนี่ยกดแล้ว มังมีไหมเหรอ
พี่บอมมีปะล่ะ
มีเนี่ยกด F ไง
พี่บอมเปิดยังอะ
เปิดแล้ว
โอเคมันเห็นของส่วนตัวไม่เห็นของคนอื่น
กด F ยัง
กดแล้วพี่บอมนำเลย
เปิดไฟฉาย มีใช่ไหมไฟฉาย
มี อ่ะ
ประตูมันล็อก ฉันคิดว่าพวกเราคงควรไปไอ้นี่เข้าจิมนะ เอามาหาย
อยู่นี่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 
มา เสื้อดำเนียนจิ๊บเลย
ไม่วิ่งเหรอพี่บอม
ไม่เอาประหยัดสิหน้าเพื่อเจอผีไง
stamina มันรีได้นะ
เออจะเจอผีไง
รีโคตรไวเลย
โอ้ย บางทีเราควรจะใช้ประตูหลังนะ ประตูหลังอ่ะอันเนี้ย เว้ย
อู้
ตกใจเหี้ย อะไรอ่ะ
ไม่แล้วทำไมมังเปิดไม่ได้วะ
นั่นเดินชน โอ้โหแล้วตีน
ก็มังชน เฮ้ย
ภารกิจหากุญแจใกล้ๆกับจิม
โคตรหลอนเลยพี่บอม
ฉันคิดว่าเราควรตามรอยตีนไปนะ
อู้
จิมไอ จิมเหรอ เบมเบร
ก็มังเปิดไม่ได้อะพี่
แปลไม่ออกเลยเหรอ อะไรอ่ะมันให้เราเอาไงวะน่ะ เราตามประทาไปใช่ปะ
แล้วทำไมมังต้องนำพี่บอม
อ่ะก็เองนำเองเนี่ยเฮ้ย
ตรงนี้เหรอ
มันเราตีมันขาดอย่างเงี้ย เท้าไงเท้า
นี่วะ
อ๋อนี่ไง
บอมเปิด
ฮะ มีวันโรแลนด์ด้วยเห็นปะ
I will find them.
อะไรวะ
แปลได้ว่าได้กลิ่นอยู่ในนี้ In here
กลิ่นมันอยู่ในนี้
Smell in here
เฮ้ยไปไหนอะตามมาเท้าดิ
อันนี้ครับอันนี้นี่ลองดู
ไม่ได้ล็อก เบลอ ไป มันเดินอย่างนี้ออกมา เฮ้ยนะข้างในไม่อ๋อไม่มีประตูมีห้อง มาเราไปด้วย
กดชิปวิ่งดิพี่บอม
เอาต้องชี้ป่ะเก็บวิ่งหนีผีดิ
พี่บอมดู stamina ด้านล่างดิหลอดเขียวอ่ะ
อยู่แล้ว โว้ย
นี่กุญแจ
เชิญชาแล้วพวกเราควร อะไร
พี่บอมต้องเก็บด้วยเอามังได้แล้ว
พวกเราควรกลับไปที่จิม
พี่บอมเก็บด้วย
กลับไปที่จิมแล้ว โอ้โหเฮียมึงบูชาโอ้ยเอากูด้วยอย่าที่กู
วิ่งเดี๋ยวครับรออะไร ก่อนแล้วพี่บอมนำพี่บอมนำ
มาเยอะ หายไปไหนอ่ะ
ตลอดเลยพี่บอม
เฮ้ยเอาจะ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าตั้งใจกระเป๋าตั้งใจ
ไม่อะ กระเป๋าเอาใจไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เข้าจิมไม่ใช่เหรอเขาบอกเราเข้าจิมนี่ เอ้า
ทางไหนพี่บอมนำดิ นี่เปล่า
ไหนวะเอาหายไปเลย ไม่จิมตอนเกือบจะบอกให้เราวิ่งกลับไปจิม อย่าไปสนใจคำว่าล่างมันเป็นสคริปต์เดิม นะ โอ้โห
พี่บอมสาวก็น่ากลัวเลย
เออนะ ไปด้วยกันไปด้วยกัน
นู้นตรงนี้พี่บอมตรงนี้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  พี่บอมได้กุญแจมาปะ
เอามาเอาทุกคน
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ใช่
ตรงนี้
นี่ไงเดี๋ยวเราล็อกพวกเราควรหากุญแจนี่มีแล้ว อะไรอ่ะ มึงก็เบลอจังเลยไอ้เหี้ยมันกูมองนี่กูเป็นโรคสายตาสั้นน่ะ อ้าวหายไปแล้ว มาพวกเราหน้าเป็นโรคสายตาสั้นเนาะ
แล้วเนี่ย
สวยจริงเลยแต่ วัดอะไรวะ ไปเอาอ่านไม่ทัน แต่ทำไมพวกเรา
ยูทูบ
วัดวุฒอ่ะ แล้วทำไมเอาต้นซากุระมันอยู่ที่นี่ล่ะ กูจะไปรู้ว่ามึงไหมมีคนปลูกมั้งไอ้เหี้ย มันรูปจะผีขอเอามาหาย
ดูนี่อยู่นี่
ไหนอะ
นี้
ไหน พี่ต้น
ด้านหลังเนี่ย <laughs> ไปเดินเปิดประตูลอง
ทำไมไหนวะ
ไปทางไหนต่อ
อันนี้ เออรู้ตัวสวยไอ้ชิ้นนี่ไม่งอะ
ใช่
นี่ไง เปิดไม่ได้
ไม่มีโน้ต
อะ เว้ย ห้องน้ำห้องน้ำมาเข้ากับพี่เข้ากับพี่
สาวสาว สาว
เข้ามาพี่
สาวเอี้ยวหักเลย
เอาละมา
สาวเอี้ยวหักเลย
พี่ไปพี่ไปพี่
พี่บอม
เร็วเร็วไปพี่
พี่บอมเข้าแล้ว
เข้ากับพี่อ่ะ
ไป
1 2 3เลย ไม่ต้องกลัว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 
เออ
เธอชอบ
พี่บอมมึงเจอโน้ตอย่างนั้น
To I wanted you ฉันเตือนนายนะ ไม่ไม่ได้ เฮ้ยมาขอไอ้โน้ตก็ดีบนพื้นอ่ะ
พี่บอมอ่านสิ
ไม่ทันก็มึงหนีก่อนอ่ะ
ทีไลท์ทูอะไรวะ
เธอชอบ ดื่ม และแล้วก็ระวังตัวด้วยอย่า
ทีไลท์ทูมินิ ทีมเบีย
ไอ้พาตัวเอง เป็นอะไรไม่รู้ Turn back now before it too รีบกลับไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะสายไป ลีออนแล้วพอเราเข้าห้องน้ำปุ๊บมันก็บอกว่า
นี่
ฉันเตือนนายแล้วนะเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าห้องนึง
ยอม
แล้วเข้าทุกห้องว่ะ
ยอมเปิด ยอมต้องเปิดต้องเปิดไม่ได้
เอออยู่ได้ห้องกันนะ เนี่ยมึงจะทิ้งว่ะมันเละเลย ทำไมกูต้องเป็นคนเปิดวะแม่งเอ้ย
ชี้ด้วยพี่บอม
โอ้โหชี่ นารูโต้ โอ้โหไนกี้ คิตตี้ว้า
โอ้
มันคืออะไรมันคืออะไรเมื่อกี้ มันคืออะไร
ไม่รีบ
มันคืออะไรมองไม่เห็น เสียงโคตรดังเลยแม่ เอาห้องไหนขวาซ้ายดี ขวาซ้ายดีเพื่อน ขวา เฮ้ยทำไมมันเงียบอ่ะ ฮัลโหล เงียบไหม อย่างเงียบ
2,000 years later.
ได้ยินไหม
โอเคได้ยินละ
ขวาพี่บอมขวา
โอเคขวาว่า ฉันคิดว่า เราต้องควรหากุญแจอาจจะเอาห้องซ้าย
พี่บอม
คัตเตอร์จ๋า เอาเลยเลยเข้ากัน พีต้าห้องดนตรีเหรอ
ห้องดนตรี
บอกแล้วว่าเก็บแรงไว้วิ่งผีนะ
พี่บอมไปนี้ไม่ได้แต่ห้องดนตรีไทยอ่ะ
แต่ หากุญแจดิ
ไม่อยากจะ พี่บอม
เฮ้ยถ้านายอ่านนี่อยู่อย่า ฉันไม่รู้นะว่ามันจะยาวนานเท่าไหร่ ผีหน้าเป็นผู้หญิงไปยังบอก
พี่บอมนำเลย
<coughs> เดินด้วยกัน โอ้ยเราใจเย็นใจเย็นเราก็ด้วยอ่ะ หนึ่ง
การคี
เฮ้ย หงุดหงิด ไปกลับ อย่าวิ่งบอกแล้วนะเก็บแล้วไม่ดีผี เฮ้ยเดี๋ยวอ่านด้วยดิเผื่อบอกอะไรกุญแจอ่ะ
อยู่ใต้โน้นหรือเปล่า
งงเว้ยเนาะ อ๋อเรากลับไปไหมไปเปิดห้องขวา มันอาจจะบังคับมาเอ้ยอย่าวิ่งดิ เก็บแรงไว้วิ่ง
มันบอกในห้องนี้
นี่ไง เราควรหากุญแจในห้องนี้ โอ้โห
Yeah, boy.
ชิต มังละหนึ่งสองสาม
โอ้
ไฟกระพริบ A B C D E F G H I J K L B
P Q R S T U V W Y
อะไรอะไรอะไรมึงอะไรอะไรที่นี่ มังไปหันหันหันนะ มันไม่หลอกหรอก
ไม่เอา
มันไม่หลอกเรา
เฮ้ยทองพี่บอมดีมากเลยอะ
เฮ้ย อันแน่หายตัวเฉยแน่คามุยเหรอ
ทะเลคามุย
แม่แค่เสียวไม่หว่าโอ้ว่าแค่เสียวกระจอก
อืม
มาเอาห้องอีกไหม
มันควรเปิดป่ะพี่บอม
ไม่ได้ ล็อกไปห้องซ้ายไปเหมือนเดิมกลับไปห้องเดิมกลับ
กุญแจอะพี่บอมเอายัง
เอาแล้วไป
อ๋อกุญแจของห้องนู้นนะ
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งเราเดินช้าเราเดินช้าดีกว่าจะได้เจอผีช้าลง
โคตรหลอนเลยพี่บอม
ไอ้เชี่ยใครจะทักไลน์มาวะ เปิดแล้ว
พี่บอม อืม
น้ำเปียดปี
พี่บอมอย่านะ
คือ เอาเข้าไม่ได้เอา
ท่อระบายน้ำพี่บอม
เข้าไม่ได้ เอาเข้ามาแล้ว
นี่ไงเข้ามาแล้ว
โอ้โหไม่ใช่มาน้ำไม่ได้น้ำท่วม
กลับไปได้ไหม
เนี่ยอ๋อ
พี่บอมเราต้องเดินไปทางนู้น พี่บอมเราต้องชวนคนอื่นมาเล่นแล้ว
เดินเดินเดิน พี่เดินยาวเลยมาเร็วเดินยาวเลยนะหนึ่งเอาแล้ว ห้ามวิ่งห้ามวิ่งห้ามวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เก็บน้ำวิ่งหนีผี
พี่บอมไปไหนด้านหน้าวะ
เออ อะไร เฮ้ยอย่ากลัวดิโอ้ยดิ
ตอนแรกเห็นอันเดียวไม่ใช่เหรอ พี่บอมนำเลย
เฮ้ยมังเว้ย
พี่บอม พี่บอม
เราหาแม่มึงอะ ทำบ้างพี่นำแล้วพี่นำแล้วมันนำบ้างดิ ไอ้ทำบ้างทำบ้างพี่นำแล้ว
บอมนำต่อ พี่บอม
ไปด้วยกัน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 เราไม่ทิ้งกันไอ้โอ้ยเงาแดงๆไง
เออคิดว่ามันไฟแดงแล้วกันเราต้องหยุด
เฮ้ยมันย่อหัวอยู่ มันย่อหัวอยู่ไม่ดีเนี่ยกูรอเดินคอมึงเนี่ย เนี่ยน้ำไม่น่ะเนี่ยเร็ว เร็วกลัวอะไรไม่งั้นก็ไม่จบอ่ะงั้นก็ต้องฟังเสียงร้องไห้นานๆเลยนะ กระดึบกระดึบไปเรื่อยกระดึบไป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 ดิ กระดึบไปด้วยกันกระดึบกระดึบกระดึบหนึ่งสอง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 หยุด <coughs> เอาละหนึ่งสองสามหนึ่ง สองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง โอ้ยหนึ่งสองหนึ่งไม่รู้ดิหนึ่งสอง
บอม หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่ง เดี๋ยววิชานะหนึ่ง สองสาม มัง
ว้าย
ประตูแดงวิ่งประตูแดงเร็วเร็ววิ่งประตูแดงวิ่งวิ่งหนีไปประตูนี้เหรอวิ่งเราไม่ กูบอกให้วิ่งไม่วิ่งตามมาแล้ว
วิ่งทำพี่บอมอีก
วิ่งวิ่งหนีไปประตูนี้เหรอวิ่ง
สาวโคตรน่ากลัวเลย
ไม่เอาเหรอ ทางยางไม่น่าไว้ใจเลยเหรอ พี่เดินเข้ามาเองนะเนี่ย ไม่ได้หยุดด้วยซ้ำเยอะเนี่ยแม่มึงไปหาอยู่หลังกูมึงเดินพร้อมกันดิอย่าหยุดเดินดิ ไอ้ที่นี่เดินหันหลังนะ
พี่บอม
เฮ้ยอย่าเดินหันหลังดิไม่มันไม่เอา
ไม่ดูด้านหลังไงสองล้านลาว
เฮ้ยด้านหลังไม่มีหรอกจริงๆเร็วไปเราจะเข้าร้านราเมง
อย่าทิ้งมังดิ
ก็กูอยู่หน้ามึงเนี่ย เร็วไปเข้าร้านราเมง
ทิ้ง มังปิง
เร็วเข้าร้านราเมงเข้าร้านราเมง วิ่งดิวิ่งเลยวิ่งเลย เพื่อหยุดวิ่งวิ่ง เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนมังไปไหนกูสาเข้ามาแล้ว
เออ
เดิม
โอ้พี่บอมดูแผนที่ก่อนไหม
ไหนอะดูไงอะ
ด้านบนอะ
เราอยู่ไหนอะ
ทางออกโอ้โหเข้ามา เราอยู่ที่เอ็นอะไร ต้องไปเอากุญแจอีกพี่ ปุ๊บเลาะซ้ายปุ๊บเลาะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปลง
ถ่ายรูปไว้พี่
ถ่ายรูปเดี๋ยวดูในส่วนนั้นเข้าไป
เหมือนกันเลย ตรง
มั้ง ตรงนะ
ตรง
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 ซ้าย
ซ้าย
ตรงยาว
ตรงแป๊บนึงนะ
ไปไหนล่ะก็ตรงยาวไงพี่จำได้
ตรงมาปุ๊บซ้าย
พี่มังคร
เออั
บเร็วๆครับ ไป
ยอม
ตรงยาวเรื่องนี้
เราต้องเลี้ยวทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
ไปต่อ
แบบนะ
ไปต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องมาทางนี้
อันนี้
เราต้องมาทางนี้
โอเคไหม
ทางนี้เราอยู่ตรง
ตอนนี้กูลงแมปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรง
ว้ายมันไล่มา เสียงตีด้านหลังเราเมื่อกี้ รีบเดินต่อรีบเดินต่อมันอยู่หลังเรา มันไงนายต่อ หายต่อ
ทางเปล่าวะ
นี่นั่นไงนั่นไงนั่นไงกุญแจกุญแจ ปาคีต้องกลับใช่ปะ ยังไงอะกลับไงอะ
เนี่ยอยู่ที่คีย์ โหเดินอ้อมโคตรไกลเลย ไปเลี้ยว
มังรอพี่มังพี่หลง อ้อมยาวมาได้ให้ต่อ
กลับเลยวะเนี่ย ออกมาจากคีย์ฮะ เลี้ยวขวา
อะไรวะอะไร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 อ่ะพี่ไม่เห็นเลย เอ้าหลงแล้วไงทีนี้ แล้วกลับทางเดิมเหรอ
พี่โบ พี่โบ
อะไรพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
กลับไปทางเดิมก่อน
โอเคอ่ะ หน้าทางหน้าทางเดิมอ่ะ ให้ต่ออ่ะ
ทางหน้าใช่ไหม
เอาจุดเริ่มต้นละอ่ะ เพิ่งเดินนะพี่กำลังดื่มน้ำอยู่ ได้พร้อมแล้ว
พี่บอม พี่บอมนำดิ
พี่ไม่รู้แมปไง อ่ะ
พี่บอม
ไปต่อ อะไรอ่ะ
โอ้โห
เสียงอะไรวะ
เสียงมันเดิน
ตกใจเหมือนกันเฮ้ยเดินต่ออย่างงี้ปะ ขวาซ้ายขวา ขวาอีกเหรออ่ะ เห็นไหมเดินมาเลยเดินมาเลย
พี่บอม เห็นเหมือนบางใช่ไหม
เห็นเลย เห็นเลย อ๋อไม่มา เว้ย มังเกิดไหน มัง เกิดไหนมัง มัง มัง มังบอกพี่หน่อยมังเกิดไหน มังไหมไหม มังไหมไหมฮะ มังอยู่ไหน
หน้าร้านเลย หน้าร้านเลย ทางเข้าที่สะพานเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
พี่บอมต้องดูพี่บอมต้องเจอเอวเว้ยโคตรน่ากลัวเลย
มังอยู่ไหนมังอยู่ไหนพี่อยู่หน้าร้านแล้ว
พี่บอมไม่เห็นดิ
มังอยู่ไหน มังอยู่ไหน มังพี่อยู่หน้าร้านแล้วมัง
เห็น ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ต้องไปมาต้องไป เดี๋ยวดูทางก่อนนะ มาเดี๋ยวพี่นำเองโอเคปะ
พี่บอม
ฮะ
แกหายหมดเลย
ฮะพี่มีกุญแจอยู่ไม่เป็นไรนี่มีกุญแจอยู่
พี่บอมนำพี่บอมนำไม่ไหว
ก็ไม่บอกเดี๋ยวพี่นำก็เข้ามาสิเดี๋ยวพี่นำเดี๋ยวนะ
โคตรน่ากลัวเลยพี่บอม
ฮะมี jump scare ปะ
พี่บอมต้องโดนเอง
มี jump scare เหรอ
โอ้ยิ่งกว่าจำตะแกอะยิ่งกว่าพี่บอม
ธรรมดาเลี้ยวซ้ายตรงยาว พอเจอขวาก็เลี้ยวขวา
ไปซ้ายทำไมล่ะเราได้มีกุญแจแล้วพี่บอม
ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่ซ้ายกุญแจดิซ้ายแล้วก็ตรงยาวเลยไงแล้วก็เลี้ยวขวา
ไม่ทางมันตัน
ไม่ใช่ ตรง มาตามมาตามมาพี่ดูละ
ตอนแรก
มาตามมามาตามมา มาเร็ว มาเดินนะเดินเอา
พี่บอม
เลี้ยวซ้าย
พี่บอมไม่ใช่ทางไม่ใช่ตรงนี้พี่บอมทางมันตัน
ใช่ เร็ว ตามพี่มา
ตามมา มังรู้ทางมังรู้ทาง
พี่หลุดมาทางพี่ดีกว่าไม่มีผีมึงไปทางมึงก็เจอผีไง
พี่บอมนำ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่
ต้องหลับตาเดินนะพี่บอม
แล้วก็แบบขวา เลี้ยวขวา บังมาหน้าร้านพี่รอดพี่รอดพี่รอดกุญแจไม่ดับกุญแจไม่ดับ
ไม่เอา
บัง
เลย
บังอยู่ไหน บังอยู่ไหน บังไม่ได้เลย เฮ้ยบังใจะเย็นอย่าเพิ่งกลัว ไม่ตายหรอก
พี่บอมไม่โดนจำตะแกพี่บอมไม่รู้ไหมพี่
ก็หนีได้ หนีได้หนีได้มั้งเมื่อกี้เรารอดแล้วไง
ไม่ได้
เฮ้ยเราเหมือนกัน
พี่บอม พี่บอม พี่บอม
อะไรกัน คลิปเดียวพอเร็วดิมาเร็วๆเอาติด อยากกระดึบอย่างนั้นดิ เดินเดินเฉยๆอ่ะ แล้วมึงนำโอเคไหมเขาอยากกระดึบต่อไปอ่ะเอาไหม
พี่บอมพี่บอมนำ
นั่นแหละ
พี่บอมอย่าแบบนั้นสิ ไปสิพี่บอม
ถ้ามีเสียงผีไหม มังหรือไม่ไหนแล้วเฮ้ย
พี่บอมนำ
วิ่งมาวิ่ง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 ผีมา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  โอเคพี่รู้ทางแล้วโอเคโอเคเอาใหม่ใหม่เอาใหม่ใหม่ รอผีได้ไหมกัน
เร็วไม่เอาเร็วไม่เอาเร็วไม่เอาเร็ว
เออ รอบนี้นะเอาเลยนะหนึ่งมาเร็วเอามาดีเฮ้ยไปไหนนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา
จะ มังเนี่ยโอ้ไม่เห็นดูว่าจะกลัวน้อยกว่าเลสอย่างนี้เอาไอ้เลสมายังดีไปเลย